บ้างก็ได้นะ
ได้เหรอเพคะถ้าเกิดพักแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเพคะองค์หญิง
ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงเล่า
เผือกเว้ย
ได้เหรอเพคะหม่อมฉันก็มีแรงหน่อยเพคะ
ไปเผือกไปแล้ว
ใจมากเลยนะ
เดี๋ยวจะได้กินข้าวแล้วเพคะ ไปแล้ว
โอ้ ไอ้เผือก
ฟังด้วยเพคะ
มานี่
ผู้หญิง
สองคนเลย
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเอางี้นะ
เอาไงอ่ะ
ถ้าเราจะหนีใช่ไหม
รู้จักหรือเปล่า
มึงต้องเอาผู้หญิงสองคนนี้ไปด้วย
เพคะ
อืม
อย่างน้อยจะได้มีเพื่อนร่วมทาง เดี๋ยวกูเอาชุดสีฟ้า
ชุดสีฟ้า และสีแดง
ให้มึง
โอ้ยเอาไปทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทิ้งแม่งไว้เนี่ยเอาไปเป็นภาระเปล่า ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
มึงก็ โอ้ยนางเอกจะทิ้งจานนะเว้ย
ไม่ดูดูแต่ช่องวัน
เดี๋ยวเข้าไปคุยเอง
เออ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
โอ้โห นี่ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าจะมาเจอคนสวยๆกลางทางแบบนี้เดี๋ยวคุณ ว่าแต่คุณชื่ออะไรนะครับ
อ๋อคือ ฉันชื่อนกจ้ะฉันเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
ใช่จ้ะ
ชื่อนกเป็นอะไรนะ
ใช่ เป็นคนเฝ้าสวน
เป็นคนเฝ้าสวนด้วย
ใช่จ้ะ
โหเนี่ยแต่ผมเกิดมานี่ไม่เคย ที่จะเห็นคนเฝ้าสวนเนี่ยจะสวยอะไรขนาดนี้เลย
โอ้โห
พอเห็นครั้งแรกก็ชอบเลยเอาอย่างนี้นะไอ้คนเฝ้าสวนเนี่ยเงินมันเยอะหรือเปล่าถ้าเงินเดือนมันน้อยเดี๋ยวมาเป็นเมียพี่เทพฤทธิ์อยากจะได้เงินเดือนเท่าไหร่บอกมาเลยเอาไหม
นี่ อย่ามาพูดจาหยาบคายแบบนี้นะฉันไม่ชอบออกไปได้แล้ว
อ้าว ชอบจริงๆนะเนี่ย จะยอมรักไหมล่ะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมจริงๆเหรอ เอ๊ พูดดีก็แล้ว หรือต้องให้พูดร้าย จะยอมหรือไม่ยอม
เอ๊ะพูดหลายครั้งแล้วไม่ยอมไม่ชอบคนแก่
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ส่องกระจกบ้างเปล่า
ไม่ส่อง
ทำไม
ไม่ชอบดู
เออดี
ไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม
น้องจ๋า พี่ดูหมอดูให้เอาไหม
เด็ก
พี่หนีดูได้
อย่าเข้ามานะ
เฉพาะแต่เรื่องเนื้อคู่
ไม่ต้องมายุ่ง
วางตัวด้วยนะ
พี่ร่ำเรียนมา จากตำราของปู่พี่มีผีพายทายคู่ดูได้แม่แท้
ดูดวงตัวเองก่อนเถอะ
คนสวยพี่ดูลายมือให้เอาไหม
ไม่เอา
เหนือคู่อยู่ไหนอยู่ใกล้หรือไกลใครกันแน่
ระวังด้วยนะ
ตอบแบบตามองอย่าหวั่นพะวงเลยดวงแดเนื้อคู่ชอบดูไม่แก่ไม่แก่แต่ว่าดำจัง ดูตามตำราเนื้อคู่ขวัญตา ก็น่ารัก
ไม่อยากรู้
คือดังไม่หักหน้ายาวๆเหมือนดาวนัง
พูดนี่
เจอกันทุกคืนเดี๋ยวนี้มายืนอยู่ข้างๆแต่จะให้ดูรูปร่างก็เหมือนพี่จังแจ่มแจ้ง
หน้าอย่างเงี้ยนะหรอก
น้องจ๋ ผีพายทายคู่ให้น้องแล้ว เนื้อคู่น้องแก้วอยู่ไม่ไกลอย่าคิดมาก
หยุดนะ
ผู้ชายคนนี้เขาหล่อดีดูน่า ก็ชื่อน้องเอสหลานชายหมดรักมาผูกสมัครไมตรี จะยอมไหมล่ะ
ไม่ชอบ บอกแล้วไม่ชอบอย่าเล้าเหลือ
ถ้าน้องรักกับพี่น้องนี่จะพา พี่จะพา น้องไปผ่าน เดินผ่าน
นี่อย่าเล้าหลือได้ไหม
อย่าเป็นลูกเขยจำรูนเขาวันเรานะ
ไม่ยอมหรอก
อย่าหนีพี่ไป นะแม่สาวชาวป่าที่ไม่ได้รันลาจะเรียง ก็พอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้อง ไปกินตับ
เดี๋ยวโดนตบหรอก
ตับตับ
น่าเกลียดที่สุดเลย
ทำไม
อะไรของมึงเนี่ยบ้า
อ๋อ แค่นี้จะตบเลยเหรอ
อย่าเข้ามานะ
ชวนไปกินตับไปไหม
ถอดเสื้อมัน
ไม่ว่าตับเป็ด
สู้แล้ว
หรือว่าตับไก่ให้ตำให้ไหนพี่ก็ไม่เกี่ยง
ตายแล้ว
จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกินตับไตบนเตียงบนเตียงไปไหม
ช่วยด้วย
สู้เลยสู้เลย ชอบชอบมานี่
ไอ้ยอมเจ็บ
กูเพื่อนมึงไง จับไม่ได้เหรอ